Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือ In Focus In Focus ใน EP นี้ก็เป็นนักกอล์ฟคนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้คุยกับเขาบ่อยหน่อย แน่นอนครับ เพราะว่าเขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นคนที่2นะครับ ที่ไปเล่น The Open Championship ครั้งแรกแล้วผ่านตัดตัว คนแรกคือโปรเล็กถาวรวิระจันทร์ คนปัจจุบันคือภูมิศักดิ์แสนศิลป์ซึ่งอยู่ในสายแล้ว ภูมิสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ผ่านตัดตัวอย่างน้อยก็ถือว่าได้เล่นจนครบ4วันนะรายการนี้
ขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้นไหมเห็นระหว่างแข่งขันก็บอกว่าตื่นเต้นอยู่บ้างพอสมควรครับ
มันตื่นเต้นแค่2 วันแรกครับพี่ แบบว่าอยากตีให้มันเข้ารอบอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ครับ
ที่บอกว่าตื่นเต้นเนี่ยเราได้ดูสกอร์ไหมว่าจริงๆแล้วสกอร์ของเราเนี่ยผ่านตัดตัวมาแบบฉิวเฉียดสุดๆเลยครับ
ดูตลอดเลยครับพี่เพราะมันมีสกอร์ตลอดครับแบบว่าบอกว่าตัดถึงเท่าไหร่บอกทุกหลุมเลยครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อมีบอกตัดตัวทุกหลุมด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นสกอร์ขึ้นแบบว่าใครตีอยู่ตอนนี้แบบให้คนที่เขาดูข้างสนามดูไงว่าสกอร์เท่าไหร่ สกอร์ตัดตัวตอนนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วภูมิดูไปด้วย
ใช่ก็เห็นตลอดอ่ะ
เห็นแล้วมันมีผลกับเกมของตัวเองไงแต่ว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ภูมิตีดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ตีแบบไม่เสียโบกี้เลยอ่ะ
ใช่วันนั้นตีดีมากเลยอะ
อือหือ
คิดอะไรก็ตีออกไปแบบว่าได้แบบว่าอย่างที่อยากได้แบบจะตี fade พุ่ง fade ก็ได้พุ่ง fade จะตีพุ่ง draw ก็ได้พุ่ง draw เนี่ย
โอเคพอเห็นสกอร์แล้วมัน อยากเข้ารอบเนี่ยมันทำให้ มันเป็นทำให้เราฮึดหรือว่ายังไงครับ
มันกดดันนะพี่
อือหือ
เพราะว่าสกอร์เรามันอยู่บนเส้นอยู่อะ
ครับ
หลุมหลังๆแล้วนะแต่ว่าตอนแรกก็คือต้องเบอร์ดี้แต่ว่าหลุม15 15ป่ะ14พา5
ครับ
มันเป็นหลุมง่ายไงพี่เพราะมัน
อ่าฮะ
ตีแค่ไม้หนึ่งแค่มันตรงแล้วมันก็สองถึงแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
มันเบอร์ดี้ได้ง่ายหลุมนั้นนะ
ครับ
ใช่แล้วก็ได้เบอร์ดี้อะเพราะว่าพัตต์อีเกิลใกล้ๆไม่ลงอะ
อ๋อพัตต์อีเกิลด้วยเหรอเพอเอิญไม่เห็นจริง
ใช่พัตต์ประมาณไม่เกิน39อ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่เกินใช่ไม่เกินแน่นอนลายตรงๆแล้วขวานิดเดียวอ่ะพัตต์ไม่ดีอะไรทีนี้พัตต์เบอร์ดี้ไม่ดีพัตต์พาดี
อืม พัตต์เบอร์ดี้ไม่ดีพัตต์พาดีหมายความว่าตอนที่ต้อง save เนี่ยทำได้หมดแต่ตอนที่จะต้องทำแต้มเนี่ยมันไม่ดีอย่างที่ควร
ใช่ครับ ใช่อะแต่คือมันออกลูกไม่ตรงด้วยอาทิตย์เนี้ยมันออกลูกไปทางขวาเยอะครับ
อืม
ก็เลยเล็งลายจะแปลกๆนิดนึงเวลาจะเล็งก็คือเอาความรู้สึก ใส่เยอะครับมันก็เลยจะมั่วๆหน่อยอะ
อือหือ แต่ว่าภูมิได้รู้ไหมครับว่าถ้ามันมีอีกสักสองคนเนี่ยที่มันมาจบ even par หมายความว่าแก๊ง บวกหนึ่งของภูมินี่คือตกรอบหมดเลยนะ
เขาตัด70ไม่ใช่เหรอพี่
ตอนแรกก็ตัด70ใช่ใช่แต่ว่ามันมีคนขยับมาแบบโหแบบชุลมุนสูสีมากเลยครับ
ใช่ใช่ผมก็ดูอุ้ยผมดูเกือบทุก2-3 นาทีอะพี่ตอนนั้นตอนกลับโรงแรมไปแล้วอะ
พอรู้ว่าผ่านตัดตัวเนี่ย ความรู้สึกต่อไปมันคือยังไงครับ ตื่นเต้นไหม
ก็รู้สึกแบบว่า แล้วยังไงต่อดีเราจะ ทำสกอร์ให้มันดีๆที่แบบว่าอยากตี under ลึกๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็กลับมาดูตัวเอง ตีก็ไม่ไกลขึ้นก็ไกลโอเคเหล็กตีดีแต่ว่ามันก็ไกลไม่ได้เพราะว่าธงมันปักแบบ แอบอะพี่
อือฮึ
ตบลูกก็ตบไม่หยุดไปพัดไกลนานๆได้พัดใกล้ทีหนึ่งพัดก็ไม่ดีแล้วจะไปทำแต้มลึกได้ยังไงเนี่ย <laughs> ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนี่
อือฮึ แล้วพอตอน
แต่ว่าไม่เป็นไรเข้ารอบแล้วก็เข้ารอบ
แล้วพอวันที่สามเนี่ยเผอิญเป็นวันที่ แต้มถือว่าไม่ดีที่สุดนะเนอะในแมตช์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับวันที่สามของภูมิ
ใช่อะ ก็ มันตีคิดอะไรไม่ได้อย่างนั้นนะจะตี fade ก็ดึงซ้ำ draw นิดๆจะตี
อือฮึ
draw ลูกก็ดันขวาออกไปเลยไงแล้วก็เข้ารับตลอดอ่ะ
ครับ อ่าโอเค คือจุดเด่นของเราที่เสิร์ฟตรงเนี่ยกลายเป็นว่าวันที่สามเราเสิร์ฟมีปัญหา
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะแล้วมันเล่นต่อไม่ได้แต่ว่าดูในทีวีเขาตีอย่ารับกันออกนะแต่พอผมตีจริงๆตีไม่ออกอ่ะ
อือหือ
มันตีไม่ออกจริงอ่ะออกแบบออกไปหน่อยเดียวไงแต่เขาตีกันไปถึงกีเลยไม่รู้เขาตีได้ยังไงอ่ะ
อือ อือหือ มันก็เป็นการแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งนะว่าความแข็งแรงของฝรั่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ความแข็งแรงด้วยน่าจะเป็นที่เทคนิคด้วยนะเพราะว่า ไม่รู้เขาตียังไงเหมือนหรือว่าแข็งแรงอย่างเดียวไม่รู้อยากไปดูเขาตีอะนะที่เขาตีอ่อนกัน
อือหือ
เพราะวันที่สามมีอยู่ทีหนึ่งมันดึงอะพี่
ครับ
หญ้ามันดึงอะลูกก็ดูลอยๆนะ ลูกกอล์ฟอะเกือบโดนหน้าแข้งซ้ายตัวเองอะมันดึงซ้ายขนาดนั้นเลยอะ
อืมอืม
ตกใจเลยอะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ภูมิกำลังจะบอกว่านักกอล์ฟไทยเนี่ยมันหรือว่านักกอล์ฟเอเชียบางทีเจออย่างเงี้ยมันเล่นยาก
ใช่อะเพราะเราก็ไม่เคยคิดจะไปซ้อมลายแบบนี้แล้วเพราะเราไม่เคยเจออะ
จริงๆ อย่างเงี้ยใน All Thailand Golf Tour เนี่ยบางแมตช์เนี่ยที่รับยาวๆแล้วก็มีคนบอกว่ายากๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นสิงห์พัทยาโอเพ่นที่บูรพาเนี่ยเขาทำยาวๆแบบสไตล์เมเจอร์อย่างเงี้ยจริงๆเนี่ย แมตช์แบบเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่นักกอล์ฟต้องหักถูกต้องไหม
มันก็ใช่อะแต่ว่ามันผมว่ามันไม่เหมือนกันพี่อันเนี้ยความรู้สึกของผมคือมันมีไอ้หญ้ายอดสูงๆอะพี่ พอมันสูงๆอะพอตอนขึ้นไม้จะลงไม้อะมันโดนก้านไม้อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมไม่รู้เขาตียังไงเหมือนกันนะ
เข้าใจละแสดงว่ามันไม่ใช่แค่รัฟยาวอย่างเดียวอันนี้มันเป็นเหมือนกับ fescue หรือว่าหญ้าที่ก็ปล่อยร้างแบบขนาด
ใช่ใช่
เข่าอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหม
ใช่แล้วพอขึ้นแล้วมันโดนก้านนะผมก็คิดถ้ามันลงไม้มันก็หลักก้านนะมันจะไปโดนลูกไหมเนี่ย
อืมอืม
แบบคิดไม่ออกเหมือนเพราะตอนซ้อมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยอะ
ครับ
ในรับอะเวลาเข้าแล้วก็โยนมาเฟเวย์
อืมอืมโอเค ไม่เป็นไรเป็นจุดหนึ่งที่ ถือว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้เนอะ
ใช่ฮะ
ทีนี้เนี่ย พาสามที่เนี่ยผมเห็นวันแรกๆเนี่ยบางหลุมเนี่ยสั้นแต่พอมาดู2วันสุดท้ายเนี่ยพาสาม240กว่าหลา250หลา จริงๆแล้วเนี่ยใน All Thailand ก็มีหลุมยาวๆแบบนี้พอมาเจออย่างเงี้ยตกใจไหมหรือว่า เป็นเรื่องปกติเพราะ All Thailand พาสาม220 240ก็มีเหมือนกัน
ใช่เขาไม่ค่อยตกใจเดี๋ยวนี้พาสามมันก็ยาวๆเยอะอะ
อือหืออือหือ
ใช่อะแบบ200นิดๆต้องตีกระเทยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เยอะแต่ว่าที่นี่มันจะยากหลุมสามอะยากอะกีมันเล็ก
ครับ อ่าฮะ
ใช่เล็กมากอะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจุดดีอย่างหนึ่งที่ผมจะถามภูมิวันนี้ก็คือจุดหนึ่งของการเซตสนาม All Thailand เนี่ยบางทีหลายคนอาจจะบอกว่ายาวพาสามเล่นยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอตัวภูมิไปเจอจริงๆแล้วเนี่ยมัน กลายเป็นเรื่องที่ ไม่ตกใจถูกไหมครับ
ใช่อะ มันก็คุ้นอยู่นะเพราะมันก็เจอยากๆมาเนี่ย
อืมอือหืออือหือ
แต่สภาพอากาศเราเซ็ตไม่ได้ไง
อันนี้เราต้องยอมแพ้ว่าเราหาสนามที่
ใช่
มันทั้งหนาวทั้งเย็นอย่างเงี้ยไม่ได้ลมแรงๆเราก็มีบ้าง
ใช่ไปเจอลมสามเบอร์เจอลมสามเบอร์ที่เราก็ไม่เคยเจอไง
อือหือ
แล้วดันไปเจอวันแรกเลยด้วย <coughs> เจอรอบบ่ายอย่างเดียวนะรอบอื่นก็ไม่ได้เจอเลยอะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราคงจะได้พิจารณากันนะครับว่าถ้าพัฒนานักกอล์ฟจริงๆสนามไหนที่ เล่นฤดูไหนและลมมันน่าสนใจอย่างเช่นสิงห์พาร์คเงี้ยขอนแก่นเวลาลมแรงๆก็ถือว่า
ใช่ใช่ใช่ตอนหน้าหนาวลมแรงมากนะ
ท้าทายเหมือนกัน อ่าฮะ เพราะจริงๆ
เคยจำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเซตเวลาที่ถูกต้องสนามที่ถูกต้องระยะที่ได้ นักกอล์ฟก็จะคุ้นกับความยากและพอไปเจอแบบนี้ก็ น่าจะทำให้เขาคุมเกมได้ง่ายขึ้นไหม
ใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า อย่างเกาหลีเนี่ยพี่ที่เขาเก่งๆกันนะ ทัวร์บ้านเขาอ่ะโหจัดสนามแบบ ผมว่ายากยากกว่าที่นี่กับปักธงอ่ะพี่ตอนผมไปตีไอ้อะไรนะโคเรียโอเพนนะ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้ปักธงมันแบบโอเคยากแล้วมันมีเหตุผลใช่ไหมแต่อันนู้นคือแบบไม่มีเหตุผลเลยพี่
อืม ไอ Korea Open นั่นคือยากแบบยากสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ยากแบบคุณว่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ โอเคก็จริงๆเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราทำในนี้ยากเราก็ต้องเล่นของยาก แต่ในขณะที่พอเล่นของยากเราไปเล่นที่อื่น ก็จะถือว่าเป็นที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่อ่ะเป็นอย่างนั้น
อือหือ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ภูมิก็ถือว่า ผ่านเมเจอร์แรกมาแบบหล่อๆ เราตั้งเป้ายังไงต่อเพราะจริงๆแล้วภูมิก็ยังถือว่ามีอายุกอล์ฟอีกยาวไกลมากๆเลยนะครับ
ตั้งเป้าอะไรไหมก็ตอนนี้แค่อยากตีไกลขึ้นนะ
อ่าฮะ
ในความรู้สึกเพราะว่าตอนเนี้ยตีอยู่ประมาณ260นิดๆนะ260ถ้าที่ดีก็อาจจะ270ลูกตกมา
ครับ
ถ้ามัน เพิ่มได้แบบลูกตกสัก270ปลายๆหรือว่า280แน่ๆเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่านี้เยอะ
อือหือ เพราะแสดงว่าปกติแล้วเนี่ยเหล็กกับลูกสั้นลูกพัดเนี่ยเราไม่มีปัญหามันขาดอย่างเดียวก็คือขาดระยะลูกเสิร์ฟ
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะผมแล้วแมตช์นี้ผมชิปดีมากพี่
อือหือ
ใช่ใช่ ต้องยกเครดิตให้ลูกชิป
อือหือ ทีนี้เนี่ย ถามในความรู้สึกดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้เล่นในรายการนี้ด้วยกัน คิดว่าคอลินโมริคาวะเนี่ยชนะเพราะอะไรครับ ชนะ
เขาแม่นมากพี่
แม่นมากใช่ไหม
ใช่อะที่เราเห็นในทีวีเขาตีไปใกล้ๆอะมันไม่ง่ายเลยนะ
อือหือ
เพราะแบบว่าทุกหลุมมาอีกฝั่งหนึ่งของหลุมอะที่มันไม่ใช่กรีนนะมันไหลตกกรีนหมดเลยอะ ส่วนใหญ่แล้วอะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในเมเจอร์ มันต้องครบเครื่องจริงๆเนอะแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่อะ
ผมมองว่าแมตช์เนี้ย คนที่ พัตได้ กับลูกสั้นดีเนี่ยยังพอเอาตัวรอดได้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่อ่ะเพราะว่า เหมือนมันแม่นเท่าไหร่ยังไงมันก็ต้องมีพลาดนะพี่เพราะมัน ถ้าอากาศแย่นะยังไงก็ต้องพลาดง่ายกว่านี้อันนี้อากาศดีอ่ะก็เลยพลาดยาก
อือฮึ
แต่ว่าต้องพัดดีอยู่แล้ว ถ้าจะตีให้ดีที่นี่
เท่าที่ผมสังเกตโดยส่วนตัว นักกอล์ฟไทยเนี่ยมีอยู่2คนก็คือโปรเล็กถาวรกับภูมิที่มาแข่งขัน The Open ครั้งแรกก็ผ่านตัดตัวด้วยพี่เล็กจบที่31ร่วมมาในช่วงฟอร์มที่ ถือว่าดีมากๆแต่ว่าโปรเล็กก็ไม่ใช่คนตีไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งภูมิทั้งพี่เล็กมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชิปพัตดี อาจจะบอกได้ไหมครับว่า The Open เนี่ยมันเป็นเมเจอร์ที่เรามีโอกาสได้ไปง่ายหน่อยเพราะมี qualify ที่สิงคโปร์ถ้าอยากจะไปชิปพัตต้องดีจริงๆ
ใช่แล้วก็ ตีตรงด้วยพี่เพราะว่ามันไม่ต้องไกลแค่ตรงก็ไกลแล้วเพราะมันวิ่งนะ
อือหือ
ระเวมันวิ่งเยอะเลยอะ แล้วก็ ต้องพยายามชิปลายเตียนๆเก่งๆอะเพราะว่าไม่มีลายฟูๆให้เล่นอะไรอะ
อ่าฮะ
ฟูก็คืออยู่ในรับไปแล้วอะ
เป็นวิธีการซ้อมอันหนึ่งคือไม่ต้องไปหาหญ้าสวย เลือกที่มันแบบว่า
ใช่หาเตียนๆนะ
เตียนๆด่างๆซ้อมเข้าไว้
แต่ว่าเตียนของเขาข้างล่างมันแข็งนะมันจะไม่ชุบง่ายนะ
อ่าฮะ
ใช่ไปหามันต้องเป็นแข็งๆนิดนึงอะ
ครับ ก็เป็นเทคนิคจากภูมิทีนี้หลังจากนี้ยังไงครับภูมิ ยังจะแข่งต่อแถวนู้นหรือว่าจะกลับมาเมืองไทยกันหลังจากนี้ครับ
ออกแล้วกลับไทยครับไม่มีการ์ดแถวนี้เลยพี่ ก็คือกลับไปเล่นออไทยแลนด์กับ
อ่าฮะ
ไทย PGA เนี่ยครับ
โอเคครับ
ไปฝึกฝีมือต่อ
ตั้งเป้าไหมอยากปีหน้ากลับมาแข่งอีกเพราะว่า แต่ก็ยากเนอะเพราะมันต้องไป qualify ที่อื่นเนื่องจากเอเชียนทัวร์ไม่มีแข่งขันปีนี้จริงๆปีหน้าเนี่ยมันเป็นที่เซนต์แอนดรูว์โอคอสด้วย
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ น่าจะไม่มีโอกาสได้ qualify นะพี่
ครับ
ผมว่านะ
ฝากถึง แฟนๆกอล์ฟชาวไทยหน่อยครับมีคนเชียร์ ทั้งแจ๊สแล้วก็ทั้งภูมิเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับรู้หรือเปล่า
ก็ขอบคุณนะที่คอยเชียร์ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ชื่นใจมากกว่านี้คราวนี้ผิดหวังไปหน่อยอ่ะ
นี่แสดงว่าคราวหน้าไปแน่นอน
ขอบคุณมากๆคราวหน้าไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะถ้ามีโอกาสจะพยายามมาให้ได้อ่ะ
อ่าฮะ ครับผมก็ สำหรับAll Thailand ถ้าในอนาคตเนี่ยเราเตรียมสนามแบบ คล้ายๆอย่างนี้ให้มันดูท้าทายหน่อยให้มันดู พิสูจน์ฝีมือนักกอล์ฟไทยเนี่ย ภูมิไปได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องดีกว่าน่าจะเป็นเรื่อง ยาก อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเซตให้มันยากกว่าก็จะพัฒนานักกอล์ฟได้มากกว่า
อ่าฮะ
แต่แบบว่าต้องแบบว่ามีเหตุผลนิดนึงครับไม่งั้นมันจะหงุดหงิดเวลาเล่นนะ
เข้าใจครับ ก็ ผมว่าก็คงจะต้องปรับกันไปแต่ว่าเชื่อแน่ว่าเราพยายามที่จะสร้างนักกอล์ฟให้มีแบบภูมิให้มีแบบโปรเล็กถาวรธงชัยกิรเดชอย่างเงี้ยอีกเยอะๆแน่นอน ครับผมก็ ขอบคุณภูมิศักดิ์แสนศิลป์ที่พูดคุยกันนะครับและเดี๋ยวกลับมาเราคงจะได้เจอกันในแมตช์ต่อไปของ All Thailand Golf Tour จะจัดกันเมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ครับผมขอบคุณครับแล้วก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับฉีดยากันให้ครบและเดี๋ยวเจอกันใน All Thailand ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับนั่นคือภูมิศักดิ์แสนศิลป์นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จปีนี้ไป2คนทั้งแจ๊สทั้งภูมิผ่านตัดตัวทั้งคู่แล้วก็ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมประสบการณ์ครั้งนี้จะหล่อหลอมให้เขาเป็นนักกอล์ฟผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงกว่านี้ในอนาคตอีกเท่าไหร่ติดตามไว้ครับภูมิ Assassin ผมเชื่อว่าเขาไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอนพบกันครั้งต่อไปนะครับของ All Thailand Golf Tour Podcast กับ In Focus วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ